มีคนไข้จำนวนไม่น้อยนะคะ ที่มีปัญหาว่าไม่สุขสบายตัวเนื่องจากเป็นแผล โดยเฉพาะเป็นแผลที่ขานะคะ ตั้งแต่ต้นขาลงไปจนถึงปลายขาค่ะ เพราะว่าคนไข้กลัวก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับการอาบน้ำเพราะถ้าหากอาบน้ำเนี่ยก็อาจจะเกิดแผลเปียกน้ำได้ มาดามเคยคุยกับคนไข้ที่มาล้างแผลที่ห้องฉุกเฉินนะคะ ว่าใช้วิธีไหนบ้างในการที่จะป้องกันไม่ให้แผลเปียกน้ำเขาก็เล่ามาหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ถุงพลาสติกนะคะ หรือว่าการยกขาขึ้นวางตามเก้าอี้ เพื่อที่จะชำระล้างร่างกาย เขาก็บอกว่ามันก็เปียกน้ำอยู่ดีนะคะทำให้เขาต้องงดการอาบน้ำแล้วก็เช็ดตัวเอา แต่ว่าทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัวโดยเฉพาะหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ในวันนี้นะคะมาดามก็จะมีเทคนิคในการที่จะป้องกันแผลเปียกน้ำมาฝากค่ะ ซึ่งเป็นแผลตั้งแต่ต้นขาลงไปเลยทีเดียวค่ะ การอาบน้ำก็จะทำให้คนไข้อารมณ์ดีสบายตัว แล้วก็สดชื่นขึ้น และเมื่อคนไข้อารมณ์ดี แผลคนไข้ก็จะหายไวด้วยค่ะ มาดามลองใช้วิธีที่ป้องกันแผลเปียกน้ำวิธีที่1ค่ะ มาดามทดลองใช้แรปที่ใช้ห่ออาหารนะคะ พันที่บริเวณแผลก่อนที่จะไปอาบน้ำนะคะ พบว่าวิธีนี้สามารถป้องกันความเปียกชื้นได้ประมาณ 80-90% ค่ะ หลังจากที่ออกมาจากห้องน้ำนะคะ เปิดแผลดูพบว่ามีความชื้นเล็กๆนะคะ อยู่ที่บริเวณผ้าพันแผลค่ะ แต่วิธีนี้สามารถที่จะแกะผ้าพันแผลรอบนอกออกได้ค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าใช้วิธีนี้อาจจะเลือกอาบน้ำในตอนเช้าก่อนที่จะไปทำแผลค่ะ เพราะว่าหลังอาบน้ำเสร็จถ้าหากว่าเราแกะแรปออกนะคะ หรือแกะพลาสติกที่ห่อหุ้มแผลออก แล้วเราคลำดูแผลพบว่าแผลเปียกชื้น เราก็สามารถที่จะแกะผ้าพันแผลรอบนอกออกก่อนที่จะไปล้างแผลที่โรงพยาบาลได้เลยค่ะ และวิธีที่2นะคะ มาดามได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันแผลเปียกน้ำที่บริเวณขานะคะ ซึ่งเขาจะมีหลายขนาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาด S XL หรือว่าเบอร์ M นะคะ ขึ้นอยู่กับแผลของเราแล้วก็ขึ้นอยู่กับขนาดขาของเราด้วยค่ะ และราคาก็ไม่แพงนะคะ ประมาณสามารถใช้ได้หลายครั้งค่ะ มาดามทดลองใช้แล้ว วิธีนี้สามารถป้องกันแผลเปียกน้ำได้อย่างดีเลยค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะ เขาจะเป็นลักษณะยาวๆแบบนี้ค่ะ เป็นถุงนะคะแล้วก็จะมีรูตรงกลาง ตรงนี้บริเวณนี้จะเป็นซิลิโคนที่มีความยืดหยุ่นค่ะ จะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็ความยืดหยุ่นดีมากๆค่ะ ถ้าหากท่านใดเป็นแผลที่ขาแล้วก็ต้องการที่จะอาบน้ำชำระล้างร่างกายเหมือนคนปกติทั่วๆไปนะคะ ก็สามารถที่จะ ซื้ออุปกรณ์นี้มาใช้ได้ ใช้แล้วสามารถที่จะซับให้แห้งแล้วก็ผึ่งลมไว้ได้ บริเวณนี้จะมีห่วงนะคะ ที่ให้เราสามารถห้อยผึ่งลมไว้ได้ค่ะ มาดามว่าก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้คนไข้สามารถอาบน้ำได้และรู้สึกสบายตัว และไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับแผลเปียกน้ำด้วยค่ะ สามารถที่จะซื้อไว้ใช้ได้ค่ะ ก็จะทำให้เราหมดปัญหาเกี่ยวกับแผลเปียกน้ำเวลาอาบน้ำ และนับจากนี้นะคะ คนมีแผลก็สามารถที่จะอาบน้ำได้อย่างสบายใจค่ะ สำหรับวันนี้มาดามก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ พบกับมาดามอีกครั้งในคลิปต่อไปค่ะ หากท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำแผล หรือว่าการดูแลบาดแผลสามารถสอบถามมาดามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ท่านใดเป็นแผลอยู่ก็ขอให้หายไวๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย